เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาเล่น map ที่มีชื่อว่า Blocktail กัน ซึ่ง map นี้จะเป็น map แนวแบบนี้เลยนะ ซึ่งจะคล้ายๆกับ Sans จาก Undertale นะ เฮ้ยเราเนี่ยจะต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆ เป็นเกมแนวผจญภัยไปเรื่อยๆนะ ซึ่งผมนั้นเนี่ยเคยไปเล่นมาแล้วหลายครั้งเลยด้วย จนมีประสบการณ์แบบโชกโชนเลยทีเดียวนะ จะไม่ได้มีประสบการณ์เยอะเพราะเอาจริงๆกูยังไม่ผ่าน demo 2เลยเนี่ย คือเอาจริงนะ demo 2แม่งแบบโคตรอภิมหาโคตรยากอะ คือแบบมึงใช่ให้อัปลักษณ์ ให้สิ่งมีชีวิตอัปลักษณ์ที่ไหนเล่นเนี่ยเฮ้ย ที่บอกว่ามึงให้เอเลี่ยนที่ไหนเล่นเนี่ย แล้วก็อย่างหนึ่งผมมากับพี่เกสด้วยนะฮะ นี่อยู่นี่ อยู่ข้างๆผมเลยเนี่ย โคตรเท่ นี่นะฮะ ซึ่งพี่เกสเนี่ยเขาเคยเล่นมาก่อนผมแล้ว คือเคยเล่นมันเยอะมากๆ เล่นมาเยอะชิบหายทุกคน ไม่ใช่ฮะ ได้เวลาแล้วเราจะไปสู้บอสตัวสุดท้ายกัน แต่ก่อนอื่น เอ้ย รับปาร์ตี้ด้วย ไหนวะ อ๋อ นี่ไง ไป ปาร์ตี้ เอาละฮะ และนี่คือบอสตัวสุดท้ายจาก chapter 2นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ chapter สิ เป็น ยังไงดีวะ เรียกว่าบอสอะไรวะ มันคือบอสจะใช้จาก demo 2นะฮะ ซึ่งเราแล้วเนี่ยก็ต้องสู้กับมันในร่างเอเลี่ยน ตอนนี้นะคือเราต้องสู้กับมันในร่างเอเลี่ยนนะฮะ เนี่ยมันกลายเป็นเอเลี่ยนแล้วนะคน มันกลายเป็นเอเลี่ยน ซึ่งเราก็ต้องฝากให้พี่เกตแบกด้วยนะ เวละ พี่เกตช่วยด้วย เรียกลูกน้องหรือตัวอะไรก็ เวลา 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 เอ้ย บอกเลยนะฮะ ตัวนี้ผมเคยไปสู้หลังไมค์มาแล้ว แม่งสู้ยากเลยอะ โอ้โห เอ้ย แต่อย่างน้อยเลือดก็เยอะกว่าไอ้ตัวเนี้ย มาแล้ว มาแล้ว มาเตะไอคิงฮะ พี่เกตเรียกไอคิงออกมาช่วยเราสู้ ซึ่งเป็นบอสจาก demo 1นะ เอ้ย ใช่ demo ถูกแล้ว demo ถูกแล้ว เป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะเก่งโกงเลยทีเดียวนะ ดู damage ก็รู้แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทำการใช้ความสามารถอย่างความร้อนแรงอย่าง fire ในการโจมตีมันนะ เอาพี่เกตระวัง หลบเร็ว <laughs> เนี่ย นี่คือหนึ่งในท่าที่กูเกลียดที่สุดละ คือมันจะตีมารัวๆทุกคน ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องหลบให้ได้ด้วยเว้ย หลบให้ได้ทุกดอกเลย ไม่งั้นเนี่ยคือมีตายฮะ เอาละ เออ แช่แข็งไป แช่แข็งไป จังหวะนี้ฮะ ผมจะ โอ้โห หลอดหลายหลอดมาก ดูดิ หลอดตรงนี้หลายหลอดมากฮะ แต่ตอนนี้ผมสามารถใช้สกิล RNG เพื่อช่วยพี่เกต ช่วยทุกคนได้แล้วฮะ นั่นแหละ โอ้ย เดี๋ยว มันตีผมมา มาตีพี่เกตฮะ มาตีพี่เกต ซึ่งเรียกว่าเป็นแมปที่ผมว่าผมชอบมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะจะมาทำต่อนะฮะ พี่เกต เออ ไอคิงมาแล้ว โอ้โห โดนทั้งแถบ มา ได้เวลาแล้ว สกิล RNG ช่วยทุกคน โจมตี เฮ้ย ระวัง ระวังไอคิง โอ้โห ไอคิงกูโดนเต็มๆเลย มึงอย่าใช้ท่า ไอท่าโคตรอภิมหาโคตรโหดนั่นใส่ไอคิงด้วย โอเค โอเค ไม่ใช่ท่านี่ ยังดีนะฮะ มันไม่ใช่ท่าที่มันใช้กับพี่เกตก่อนนะเนี่ย โอ้โห โคตรแรง มา โอ้โห แม่งทั้งแถบเลย พี่เกตระวัง โอเคฮะ อันนี้พอหลบได้อยู่ โอ้โห แล้วกูตีอะไรเนี่ย เออ เอ้ย เอาจริงนี่สู้มันจะจบเร็วเกิน โอ้โห เย้ ชนะแล้ว โอ้โห สู้โคตรยากเลยแม่ง คือตอนนี้กูสู้คนเดียวแม่งสู้โคตรลำบากเลยด้วย ผมเอาการ์ดนี้นะ เวลาเรา level up มันก็จะมีการ์ดให้เรานะ มันกลายเป็นเอเลี่ยนไปแล้ว อ่ะ ผมปิดไว้ดีกว่าฮะ เผื่อโดนลิขสิทธิ์ แล้วก็ skip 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 แล้วก็ skip นะฮะ skip แบบกด skip รัวๆเลยนะฮะ skip ทุกอย่างที่เป็นไปได้นะ กด skip อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าเราอย่าไปหาสนใจเนื้อเรื่องเกมนี้มากเนี่ย คือเนื้อเรื่องมันเยอะเลย กูเลยขี้เกียจอ่าน อะไรอย่างนึงนะ กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก กูตกภาษาอังกฤษ <laughs> ผมจะพยายามพูดให้เสียงดังๆนะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือฝนตก บ้านผมฝนตกนะ ก็เลยต้องพูดให้มันแข่งกับเสียงฝน โอ้ โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่เดโม 3 แล้ว แต่ผมมีอะไรให้ทำอีกเพียบเลย โอเค เอาล่ะ ต้องวาร์ปมาตรงนี้ต่อนะฮะ คลิปเล่น Blocktail สุดมัน อันนี้ก็รอพี่เกตวาร์ปมาก่อนนะฮะ เนี่ยมาละ น่าจะต้องมาทางนี้เนาะ โอ้พี่เชเลสกี้ ตัวละครที่ว่ากันว่า overpower ที่สุดในเรื่องนะครับ เพราะว่าความจริงเนี่ยพี่แกมีเลือดมากกว่า500หรือไม่ก็1,000เลยนะฮะ เผื่อใครไม่รู้นะ โคตรโกงอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ควันอะไรด้านหลังอ่ะ เฮ้ย พี่เชเลสควันอะไรด้านหลังพี่ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม คือรู้ไหมอะความจริงเนี่ยคือผมเกิดมันชื่อว่าเชเลสกี้แต่ผมเรียกว่าเชเลสเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมมันหายไปเว้ยผมก็เลยเรียกว่าเชเลส โอ้อะไรวะน่ะ คืออะไรให้อะไรผมมาเนี่ย ผมขอลองเปิดดูตรง เมนูตรงนี้ก่อนเด้อ ถอดก่อนถอดก่อน จริงผมก็อยากได้ skill เพิ่มนะ ไปไหนต่อ เดี๋ยว warp ไปเลย คือผมเนี่ยเล่นมาเยอะแล้วนะฮะ เกตรีมาเลยพี่เกต โอเคคงต้องเดินตามพี่เกตเอานั่นแหละเพราะพี่เกตเขาเล่นมาแบบว่าจนจะจบ demo 4อยู่แล้วอะ ก็ทำหน้าที่แค่อย่างเดียวค่ะคือเดินตามพี่เขาไปนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกเดินไป โอเค ตามพี่เกตไปนะฮะเพราะว่าคลิปนี้คงได้เล่นกันยาวๆแน่ๆอ๋อนี่ไงสถานีรถไฟ อะไรนี่ อะไรนี่จะบอกนะว่านี่คือ demo 3อะ มาแล้วมาแล้ว เราต้องขึ้นรถไฟใช่ปะนั่นไงกูเดาถูกซะด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เชเลสกี้มันให้ตั๋วรถไฟผมมานะฮะมัน ขอคุยไม่ต้องกูไม่คุยกูไม่ต้องโอ้ <laughs> ยังไม่มีชูแบบชูดาบขึ้นแบบอย่างหล่อเท่ เดินเข้าไปอ่ะ นี่ฮะแค่โอ้โหช่วง3ได้เวลาเมามัน คืออะไรวะ โอเคตอนนี้พี่เกตถูกนี้เขายืนคุยกับอะไรอยู่เนี่ย โอเคตามพี่เกตมา เดี๋ยวต้องเดินตามพี่เกตไปฮะ โอ้ มีคอนเสิร์ตขนาดย่อมเลยเหรอ มีเพลงปะเนี่ย โอเคฮะ ไม่มี แล้วว่ามีวะ คิบาเรนีนะคาปูชิน่า มี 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 อ่ะ ห้องนี้เหรอ ห้องนี้ เออ เข้ามาแล้ว กูทำอะไร นอน yes นอนแล้วนอน โอ้ หลับสบายมาก อีหยังวะ Shut up โอ้ ตัวอะไรเนี่ย มึงอยากเจอกอริลลาที่กูเลี้ยงไว้ใช่ไหม จะเอาใช่ไหม ชิมปานซีนีบานามินี ว้า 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 เอาไว้ ชิมปานซีนีบานามินีกูหายไปไหนเนี่ย ชิมปานซี มาเดี๋ยวลูก ชิมปานซี ชิมปานซีกูล่ะ เอ้ย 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 โอ้ย โดนเต็มๆ เลย ชิมปานซีนีบานามินี ว้า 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 มาแล้วฮะ ตอนนี้ชิมปานซีนีบานามินี ว้า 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 ผมลงสนามแล้ว เออ ตีเข้าไป ฝากด้วย ชิมปานซีนีบานามินี ว้า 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 แม่งเกาจักแร้ตัวเองด้วย เออ ต่อยเข้าไป ชิมปานซีนีบานามินี มึงต้องเจอชิมปานซีนีบานามินี ว้า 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 กู มึงต้องเจอลูกพี่ ว้า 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 กู โคตรกวนบาทาทุกคน ท่าพี่แก ท่าชิมแปนซีผมมันโคตรกวนบาทาเลยเว้ยทุกคน แล้วเราไปไหนต่อ ดูจากสภาพน่าจะเป็นห้องบอสนะฮะ ดูจากตรงนี้เอา ตามพี่ ทีนี้เราก็แค่เดินตาม ตัวชี้อะไรเนี่ย กันดั้มเหรอ ไม่เป็นไร เพราะเรามีชิมปานซีนีบานามินี ว้า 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 ลุยเลยลูก โอ้ย เอ้ย แพรรี่ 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 เนี่ยคือมันมีเพลงด้วยนะ ต่อสู้ โอ้ my god ไททัน Attack on Titan เหรอเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เรามี นี่ โจมตีใส่ Attack on Titan นั่น อะไรพี่เกตตีไป เออ โห สองฮิต เออ ชิมแปนซีนีบานามินีผมสู้ละ โอ้โห มันตีชิมแปนซีนีบานามินีผม เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่เข้าเลย ไม่เป็นไรฮะ ผมมีระเบิด ระเบิด อุ้ย ท่าเราพี่เกตว่าน่ะโคตรเท่ มา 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 บูม แตก แตก เรียบร้อย แม่งเอ้ย SP กู เสีย SP โคตรเยอะเลยด่านตรงเนี้ย ผมน่าจะใช้ชิมแปนซีนี้นี่นะบานามินี่น้อยลงนะฮะ เดี๋ยวค่อยเดินตามพี่เกตไปฮะ เหมือนอารมณ์คือเรามีผ้าทุกคน <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นแหละ เกตไปอย่างเนี้ย โอเคพี่เกตมาแล้ว ค่อยๆตามตูดพี่เกตไปค่อยๆตามไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วนมาเฮ้ยไอ้อ้วนมาไอ้อ้วน แม่ง ขอใช้ท่านี้ก่อนฮะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง เลือดเหลือ19เลยกูโอ้มันกลายเป็น Attack on Titan อีกแล้ว มา ต้องใช้บ้าน นี่โหโดนสองตัวเลยว่ะ เนี่ยคราวนี้มาตีพี่เกต ถ้าถามว่าทำไมตายที่ผมไม่เรียกชิมแปนซีนี่นะฮะเพราะว่าดู SP กูสิคือมาใช้ SP แค่3ก็จริงแต่ผมอยากประหยัด SP ไงเฮ้ยพี่เกตระวังโดนเข้าเต็มๆ7 damage ผม ไปทางนี้ไปก่อนเพิ่ม SP โอเคพี่เกตตีฮะส่วนผมเน้นเพิ่ม SP ตัวเอง มาถามว่าเพราะอะไรนะเพราะว่า ถ้า SP กูน้อยคือกูตายหาแน่ๆผมต้องรีบอะ ดีมากพี่เกต ตัวตายยังไง โอ้ผมได้บ็อกซี่โคล่าทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้นตัวอ้วนขึ้นสินะ เอาที่ทำให้ตัวเองอ้วนขึ้นผมเริ่มเกลียดมันนะ ไปละ มันต้องไปไหนต่อเนี่ย ไป ค่อยๆตามพี่เกตไปเฮ้ยเฮ้ยแม่ง ไอหนุ่มโฟเอเบียวโฟคิงมา ผมต้องใช้ไอเทมเพิ่ม HP หน่อยเพราะเลือดผมใกล้ตายแล้ว ตกไปเลย ตกพี่เกตแต่พี่เกต parry ได้ฮะ พี่เกต parry ได้รัวๆผมก็ต้อง parry ให้ได้เหมือนกันนะ โอ้โหแต่อันสุดท้ายพี่เกต parry ไม่ได้ว่ะ งั้นได้ มันจะต้องเอาแต่ไม่พอ ไม่เป็นไรเพราะผมมี นี่ โจมตี วับ เอาบ็อกซี่โคล่ามา อ่ะเดี๋ยวพี่หมายความว่าอะไรไปล่ะนะ เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะพี่เขาบิดผมอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยตอนหลังไมค์ก็รอบนึงแล้วนะพี่เฮ้ยพี่ตอนหลังไมค์ก็รอบนึงแล้วนะเว้ย หิวก่อนหิวก่อน นั่นไงพี่เกตบิดกู แล้วมันตีอากาศเลย เฮ้ย กูโดนพี่ กูโดนเกรียน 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 ต้องเล่นคนเดียวจนได้ แต่ทีนี้กูต้องไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ย เวรแล้วไม่มีไกด์แล้วกูต้องไปคนเดียวสินะ มาละ ฮึบ เผา parry ให้ได้ โอ้โห parry ไม่ได้ ตีใหม่แล้วเอ้ย โดน ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้มันติดสถานะร้อนแรงหนึ่ง fire อยู่ เด็ก เรียบร้อยฮะ ชนะแล้ว เอาละมา ต้องไปต่อ มีที่ save ตรงนี้ ฮะเดินต่อฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน ผมลืมไปแล้วผมขอใช้ item อันหนึ่งก่อนนะ เอาไว้ฮิวเลือดตัวเอง นี่ ตอนนี้ผมก็มีเลือดมากกว่า25แล้ว เพราะฉะนั้นเลยกันเลย แต่ว่าตอนนี้ผมต้องจุก my god เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรไม่รู้ว่าที่รู้กูตีก่อนเลย What the heck จริงดิ ตี หลบหลบไม่ได้ โดนตีเข้าเต็มๆเลย ยะ โดนเข้าไปเต็มๆสอง ว้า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  นวดชิมปานซี ขอร้องละชิมปานซีนี่ปานามินี่โอ้ยโอ้ย เลือดเลือดกู เลือดกู ไม่ เฮ้ย ชิมปานซีนี่บานามินี่มาแล้ว ปลอดภัยแล้ว ตอนนี้ผมก็มีชิมปานซีนี่บานามินี่ว่ามาช่วยแล้วนะฮะ ทีนี้ผมก็น่าจะปลอดภัยมากขึ้นจากการโจมตีของไอ้พวกหาเนี่ย เห็นไหมมันโจมตีชิมแปนซีนี่ผม เพราะนั้นฮะผมก็จะสามารถ What the แล้วมึงไปต่อยตัวนี้ตรงหลังทำเพื่อ เฮ้ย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  เวรละเวรละเวรของจริงฮะ เวรกรรมของจริง แม่มาแล้วฮะเอาละมาแป๊บนึงนะฮะ SP เพิ่ม SP ให้กับตัวเอง เอา พ่อ
ฝนตกนี้มีโทรศัพท์อยู่เหรอ
ว่า
ผมตากไว้ก่อน
นะ
ไปถึงโทรทัศน์ออกมา
นั่งไงเนี่ย ทีนี้ก็ต้อง เฮ้ยอย่า HP เหลือแค่นี้เอง เออต่อยไป เฮ้ยโอ้โหยังดีแพ้รี่ได้
ฟ้าร้องมันไม่กลัวหรอก
โอ้ เออพิษ โอ้ชิปปันซิกูไม่ จะซิมแฟนซีนี่จะซิมแฟนซีนี่หิวเลือดตัวเองแต่ไม่หิวเลือดพ่อมัน เจ๋งจริงจริงไอ้ ผมว่าเดี๋ยวได้ผมจะชนะไอ้พวกนี้แล้วผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะฮะ เผาเลย เว้ยแล้วเผาไปตัวเผาไปก่อนแตก เหลือตัวเดียวละ เอามาตีเชปันซิโกมา โอ้โหหรือว่าผมจะเล่นต่อเล่นต่อไป ก่อนอื่นนะผมต้องฮิวเลือดตัวเองเยอะๆเลยเพราะว่าแบบดูสภาพผมสิ สภาพโรยลินมากครับเพราะฉะนั้น สวาปามทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในกระเป๋าผม โอเค เอาละไป ตีก่อนเลย โอ้พี่เบิ้มสองคน ได้ มึงต้องเจอมึงต้องเจอถ้าเป็นพี่เบิ้มมึงก็ต้องเจอไอคิง ไอคิงช่วยด้วย นี่ฮะผมมีตัวช่วยแล้วอย่างไอคิงนะที่จะทำหน้าที่ในการช่วยในการต่อสู้ในตานี้เพราะว่าชิมปาซีผมนี่เกือบตายนะตาที่แล้วก็เลยเรียกมันมาช่วยแทนนะ โอ้โหกันดำสองตัว ยังมีอ้วนสองตัวเลยวะ โอเคเหลือตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วฮะเพราะฉะนั้นในท่านี้ไปเลย พิษ double kill เอาละไปต่อเลย เดี๋ยวผมเล่นไปถึงจุดด่านก่อนแบบว่าตอนที่กำลังจะจบ เดี๋ยวค่อยไปอย่างระมัดระวัง ผมว่านี่ไงถึงแล้วเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสู้มาสักตาเลยนะฮะว่ามันเป็นตัวอะไรจะได้ survey ก่อนลอง survey ดูก่อน มึงอีกแล้วเหรอ เผื่อทุกคนอาจจะไม่รู้นะฮะแต่ว่ามีศัตรูอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ฟ้าแดงผมเรียกว่าไอ้ฟ้าแดงนะฮะ ซึ่งโคตรจะกระจอกเลยนะเอาล่ะมึงมามึงมามึงมาไอ้ฟ้าแดง เดี๋ยวว่าไอ้ฟ้าแดงมันมาช่วยเหรอวะ มันเป็นพวกเราเลยเป็นศัตรูแล้ววะเนี่ย คือผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยเลยไม่รู้เนื้อเรื่อง ไม่น่าจะเป็นพวกเรานะเพราะว่าเนี่ยศัตรูนอนกองอยู่เนี่ย วายกอดมึงอีกแล้วนะ ตัวอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิ กูต้องสู้มึงจริงใช่ไหมมา เอานี่แหละกูมากับพวก ผมเรียกชิมแปนซีนี่มาดามินนี่ผมเรียกไอคิงมาได้ปะ เรียกได้ เรียกได้โอ้เรียกไม่ได้ครับผมมี อันนี้อยู่แล้วผมมีพวกอยู่แล้ว ผมมีไอตัวฟ้าแดงที่เลือด30มึงเลือดเยอะเกิน ไอเลือดเท่าเยอะเท่าบอสบางตัวเลยเนี่ย โหเกมผมโคตรแหลกกระชากเนี่ย ตีไปฟ้าแดง <laughs> ถ้าก็โจมตีมันโคตรกด แฮร์รี่ไม่ได้อะคือเกมมันแหลกเกินนะทุกคนเกมแม่งโคตรแหลกเลยอะ หานี้ทำไมเกมมันแหลกเลยวะ ไม่เป็นไรเรามี ใช้1 ING ในการใช้ โอเคฮะ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอ โอเคแตกแล้วหนึ่งตัวใหญ่ตาย มาเหลือ2ตัวนี้ ตีไปเลยแดงฟ้า เหลือ2ตัว มันทำร้ายแดงฟ้าว่ะ ใช้เพื่ออะไรวะเนี่ย มา ผมเอาตัวหลังก่อนแล้วกันนะฮะ ต่อยหน้าคืนไปเลย บูม แดงฟ้าฝากด้วยเรียบร้อย โอ้โห คลิปนี้ผมว่าผมคงไม่ต้องตัดแล้วแหละ ยาวขนาดนี้ผมขี้เกียจตัดฮะ เอาเหอะยังไงก็ต้องตัดอยู่ดีแหละ โอเคมึงพูดจบยังกูจะได้ปิดคลิป จบยัง ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ my god มันยังมีกูเล่นอีกเหรอ นี่น่าจะเป็นคู่ตรงข้ามกับไอแดงฟ้านั่นนะฮะ จริงดิมันยังมีให้กูบวกต่ออีกเหรอ เฮ้ยเอาจริง อันนี้พ่อแม่มันเนี่ยพ่อแม่แดงฟ้า เนี่ยจะเป็นพ่อแม่ของเอเลสแอนด์บูก็ได้เลย โอ้กูต้องสู้อีกแล้วแม่งสู้เยอะเลย เอาไอ้ตัวแดงก่อนเลยอะ ไม่ใช่ดิไอ้ตัวเขียว ป่ะตัวเขียวตัวเผาใช่ไหม กูขี้เกียจถ่ายแล้วโว้ย กูอยากจบคลิปแม่งเลย ตายไอ้พวกเวน แม่งเกมยิ่งแหลกๆอยู่ เลย ผมตีมัน แพ้รีไหม พลังแห่งความหัวร้อนเนี่ยหัวร้อนเนี่ยกูไม่ได้ปิดคลิปสักที หัวร้อนเลยนี่หัวร้อนเนี่ยหัวร้อนแบบว่า เตาผิงไฟแล้ว ตอนนี้หัวผมกลายเป็นเตาผิงไฟเรียบร้อยแล้วหัวร้อนเลย ไม่ได้หัวร้อนหัวร้อนไม่พอนะไมเกรนกูขึ้นด้วย เพราะว่าเกมแหลกเกินไปนะ หัวร้อนไม่พอต้องมาไมเกรนขึ้นเพราะเกเดี๋ยวนั้นคนที่สังเกตเลยไหมคนขับรถไฟไม่สลบอยู่แล้วรถไฟมันขับได้ไงวะ คือรถไฟมันขยับได้ไงในเมื่อคนขับรถไฟมันสลบอยู่อะ อีกหนึ่ง ด้วยอีกหนึ่ง เอาละช่วยเหลือแดงฟ้าก่อนได้ไหมเนี่ยกูช่วยเหลือแทงฟ้าก่อนได้ไหมอ๋อ ไม่ได้วะ เอาจริงผมอยากเรียกไอคิงมาช่วยนะเพราะว่าไอคิงมันน่าไว้วางใจกว่าไอสองตัวนี้เนี่ย โอเค จบคลิปได้ยัง จบยังกูจะจบคลิปแล้ว จบยังเนี่ยกูอยากจบคลิปแล้ว Shut up ช่วยหุบปากก่อนได้ไหมกูจะจบคลิปสักที ไอคนขับรถไฟมึงอย่าเพิ่งจับมันมึงไปขับรถไฟก่อนเว้ย